โอเคครับทุกคนก็นี่เป็นอีกคลิปคอนเทนต์หนึ่งนะครับที่ผมอยากจะแนะนำวัดสวยน่าเที่ยวนะครับที่นี่นะครับวัดป่าศรีคุณารามนะครับจังหวัดอุดรนะครับทุกคน วันนี้ผมจะพามาเที่ยววัดป่าศรี
สีคุณา
ศรีคุณ
คุณา
อ๋อศรีคุณารามนะครับผม
อันนี้ก็จะเป็นทางที่จะเอาขึ้นไปไหว้เจดีย์ค่ะ
มา
พานดอกบัว
อ๋ออันนี้เราอยู่ที่เราอยู่อยู่ที่เราจะ
ใช่ใช่ตามศรัทธา
ตามศรัทธาใช่ไหม
ใช่ค่ะเนี่ย เออ ที่ชอบแบบไหนที่เลือกเอาเลย
อ๋อเหรอครับอันนี้อยู่ที่เรานะครับเพื่อที่จะขึ้นไปบูชาข้างบนนู้นนะครับผม อ่าพระธาตุใช่ไหมหรือว่าอะไร
เขาเรียกว่า
เจดีย์เหรอ
ใช่ นี่ค่ะ
เจดีย์
พระบรมสารีริกธาตุ
อ๋อนี่นะครับ ก็ใส่ได้ตามศรัทธานะครับมีน้อยใส่น้อยมีมากใส่มากนะแล้วก็เลือกเอาสักอันหนึ่ง เอาไหนก็ได้นะครับ อ่าตัวนี้แล้วกัน ตัวนี้แล้วกันครับ ไปจ้า นี่ครับมากับผู้สาวสำน้อย
ทำหน่อย
พอดีผมมา มาเที่ยวแถวนี้ก็เจอน้องเขา เดินเล่นแถวสวนสาธารณะนะครับก็เลยชวนมานะครับ ปกติน้องมาเดินคนเดียวบ่อยไหมครับ
มามาคนเดียวบ่อยค่ะพี่เพราะว่า
อ๋อ
พอดียังไม่มีแฟนนะคะ
อ๋อพอดีเลยเดี๋ยวงั้นเที่ยวเป็นเพื่อนพี่หน่อยนะ
ใช่ใช่ ฝาก ฝากติดตามหน่อยได้ไหม
ได้ได้ได้
ติดตามหนูที่ไอจีได้นะ
ได้เปิดวาร์ปเปิดวาร์ปให้หน่อย
ใช่ใช่
อุ้ยเข้ามาก็จะเป็นไอ้นี่เลยอ่ะ
แกะสลัก
เออ อุ้ยอันนี้เท่อะเอาไปสักหลังได้ไหมเนี่ย
โอ้โห
เดี๋ยวขอเก็บภาพหน่อยเพื่อนๆโอ้โห
เอาเลย
เป็นรูป นักสัตว์เหรอมังกรเสือ
น่าจะเป็น นี่เจ้าแม่กวนอิมหรือเปล่าน่าจะเป็น
ใช่ใช่เออ
สัตว์สัตว์มงคล
สัตว์มงคลของจีนอ่ะมังกรเสือกบเต่าอะไรสักอย่าง อันนี้ล่ะ อันนี้ไม่รู้อะไรนะครับยิ่ง
อ่า
ปกติเราเห็นแต่ของของเราเขาเรียกอะไรนะ
พญานาคใช่ไหมนาคนาค
นักปกใช่ไหม
อ่านาคเก้าเศียรอันนี้มังกรหรือเปล่า
อันนี้เยอะมากอ่ะ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้ามังกรเก้าหัวเหรอเก้าตัวเก้าหัวนี่นะครับก่อนที่เราจะขึ้นไปพระพระธาตุใช่ไหม
มังกรเก้าหัว
ไปเดี๋ยวให้น้องผู้สาวพาไปนะครับ
ไปค่ะไป
คือน้องน้องสาวคนนี้ก็ชอบชอบเที่ยวคนเดียวนะครับ พอดีไปเจอเจอกันกลางทางพอดีเลย โอ้โหที่ถ่ายรูปก็สวยนะ
ปลูกต้นไม้ไว้สวย
เหมาะมากเพื่อนๆก็มาถ่ายรูปได้เนาะ
แต่ว่า มารอบก่อนแต่ว่าหนูยังไม่เคยเดินไปฝั่งนู้น
อุ้ยฝั่งนั้น ฝั่งนั้นก็จะเป็นโซนพระพุทธรูปองค์เบลเลอร์เลยครับเพื่อนๆ
แล้วก็จะมีโซนสำหรับคอหวยด้วยนะคะ
มีของหวยด้วยเหรอ
ใช่ใช่ มีต้นตะเคียนหรือเปล่าเขาเรียกต้นตะเคียนไปขอหวยได้
เอาแล้วครับ เอาแล้วครับใครสายอ่าสายเลขนะครับสาย อ่าโชคลาภนะครับต้องมานะครับต้องมา นี่ครับเราไม่ได้มีโอกาสมา
จะมีอยู่สามชั้นไปไปชั้นไหนก่อนอยาก
ชั้นแรกก่อนก็ได้
ชั้นแรกก่อนโอเค
อ่าเดี๋ยวเราจะค่อยๆไล่ดู
งั้นเราไปไหว้ไปไหว้ชั้นแรกก่อน
โอเคครับผม
แล้วค่อยขึ้นชั้นที่ อันนี้จะเป็นทางเข้าชั้นแรก
อ๋อเรา ชั้น ชั้นแรกเลยใช่ไหม
ใช่อันนี้จะเป็นชั้นล่างสุด
อ่าเข้าไปเลย โอ้ ขออนุญาตนะครับโอ้ หนูพี่ฝากถือที่ไหน มองไม่เห็นมันมืด อ่ะไปพอเราเข้ามาข้างในเราก็จะ อันนี้คืออะไรอ่ะก้อนหินอะไรอ่ะ รอยเหรอ
ไม่นี่ไง เขาเรียกว่าพระบรมสารีริกธาตุ
พระบรม นี่เหรอเป็นอย่างนี้เหรอ
ใช่ใช่จะเป็น
เหมือนก้อนหินเลยอ่ะ
เออมันก้อนหินก้อนกรวดเลยมีเยอะมีเยอะ
และอ่าพระบรมสารีริกธาตุนี่คืออะไรกระดูกเหรอ
อ่ะฮะประมาณนั้น
กระดูกพระพระอาจารย์ดังๆนี่เหรอ
ใช่
นี่ของแท้เลยปะเนี่ย
ของแท้เลย
เออครับไม่เคยเห็นนะครับดูเอาดูเอาไว้นะครับผม
อืม
เนี่ยพระบรม พระบรมสารีริกธาตุนะครับ คล้ายๆก้อนหิน แล้วก็พอมาโซนนี้นี่ก็จะเป็นประมาณนี้
เหมือนกัน
เออวัดนี้น่ามาเที่ยวนะครับ แปลกตาดี อ๋อโซนล่างใช่ไหมโซนล่างก็จะเป็นพระบรมราอะไรบรม บรม พูดไม่ถูกอ่ะพระบรมสารีริกธาตุอ่า โซนล่างเยอะจังเลยอ่ะ
นี่ไงถ้าถ้าเป็น อันนี้เป็น พุทธ นารถะเหรอ มีตังหาลังกรอันนี้เป็นน่าจะเป็นชื่อท่านเห็นไหมเนี่ย ของพระพุทธโกธัญญะอันนี้ของพระพุทธกัสสโป
ก็คือเป็นของอาอาจารย์ชื่อดังนี่เหรอ
ไม่ใช่อาจารย์ชื่อดังอันนี้เป็นลูกศิษย์ที่เออเป็นคุณที่พระพุทธเจ้าบวชให้เลย
เอาจริงเหรอ
ใช่ เขาก็แบ่งแบ่งแบ่งกันแต่ละ
ไม่แล้วเขามาไว้อย่างนี้เหรอไม่กลัวหายเหรอ
ใครจะมาขโมยเรา
เราแล้วเข้าออกง่ายมากเลยใครจะกล้าขโมยใช่ไหม ก็
หรือว่าคนที่ขโมย
บางคนชอบบางคนชอบ
ไม่น่ารอดอ่ะ
อ๋อถ้าเอาไปก็คือ
ใช่
ชีวิตอาจจะไม่
ใช่
ไม่มีความสุขนะครับ นี่เขาให้เราได้ชมได้เห็นของ
ใช่
ของยากมากเลยนะอ๋อ มืดมืดไปหน่อย เฮ้ยอันนี้เพลินเลยนี่อันนี้ อันนี้เป็นอะไรที่แปลกนี่ผมมาเที่ยวนี่มันเจอวัดนี้แปลกมาก อันนี้อะไรลูกอะไรอ่ะ พระปัจเจกคืออะไรอ่ะ
ไม่แน่ใจเหมือนกัน พี่พี่ต้องไปหาข้อมูลแล้วก็อินเสิร์ต
เนาะ เออเพื่อนๆ
ใช่ อินเสิร์ตให้หมดเลย
<laughs> แล้วเที่ยวแต่ละครั้งของผมนี่ก็ไม่ค่อยได้ ศึกษาอะไรเลยครับไป ไปตามแต่ละสถานที่ก็เน้นเอาหน้างานหมดเลย เออก็เห็นว่ามันแปลกนะเพื่อนๆ นี่ครับ พระพระศิ ศิวะ
วลีเทระ
เหรอ มันคืออะไรอ่ะ <laughs> ไอเราก็ไม่ได้สายแบบ เขาเรียกว่าอะไรเราไม่ได้สายแบบ ลึกขนาดนั้นเนาะ ก็ถือว่าเป็นวัตถุมงคลแล้วกันครับ โอ้แนะนำนะแนะนำมาได้เลยครับ
ที่ไหนคะที่ไหน
จำชื่อวัดไม่ได้แล้ว <laughs> ดูดิ คล้ายๆเม็ดหินน่ะ อืม ถ้าให้เดาเหรอถ้าให้เดาแบบว่าตอนเสียชีวิตแล้วตอน
มันหนูเคยเห็นที่มันใช่มันจะอยู่ในกระดูกอ่ะหนูเคยเห็นมันจะอยู่ในกระดูก
คล้ายๆกระดูกไหม อ๋อ เออว่ะต้องเป็นคนที่มีบุญญาธิการต้องเป็นคนที่
ใช่มีแบบ
หุยแล้วนี่คืออะไรอ่ะ
พระเกจิระดับน่าจะแบบ เออค่ะอันนั้นจะขนาดใหญ่กว่านี้พระศิวลีเถระน่าจะเป็นขนาดใหญ่มากเลย
อันนี้คือก้อนอะไรนะครับดูดิ แต่รูปปั้นสวยมาก
นี่
คืออะไร
อันเนี้ยหนูคิดว่าจะเป็นสารีริกธาตุอันนี้จะเป็นพระอานนทเถระเห็นไหม พระปุณณเถระ
เหรอ
ใช
คือคือมาจากที่เขา
่
กระดูกนี่เหรอ
ใช่ใช่ใช่
เออเป็นเรื่องอะไรที่แปลกเว้ย ซึ่งคนธรรมดาอย่างเราไม่น่าไม่น่าจะมีได้ใช่ไหม
คน
ของเราก็จะเป็นกระดูกทั่วไปเลยอะ นี่สำหรับคนที่ บำเพ็ญเพียรแน่เลยใช่ไหมมีบุญเนาะ เป็นพระอาจารย์ดังๆหรือเปล่าผมก็ไม่แน่ใจ แต่ละก้อนอะไรก็ไม่รู้เนี่ย ลูกแก้ว แก้วพญานาคปะเนี่ย นี่หินอะไรเนี่ย ไม่กล้าจับ หยกเหรอหรือว่า
ไม่น่าจะใช่หิน
ดูดิ เพื่อนๆดูเอาดิครับ
ชื่อคุ้นหมดเลยนะแต่ว่าจำประวัติไม่ได้เลยอันนี้จะเป็นของ
อืม
พระอุปคุต พระศิวลี
คือเป็นของมงคลทั้งนั้นเลยเนาะ เนี่ย
ของแบบของหายากต้องมีต้องมีแบบ วัดระดับประเทศอะ
พระศิวลี พระพาหูระทะยุรีจี เยอะแยะไปหมดเลย
นี่อันนี้เป็นกระดูกของพระองคุลีมานรู้จักพระองคุลีมานไหม ที่เป็นมารที่ไปตัดนิ้ว แบบไปฆ่าแล้วก็ตัดนิ้วตัดนิ้วมาแขวนคออืม
เรื่องจริงเหรอ เห็นแต่ในสมัยเรียนนึกว่าเป็นเรื่องแต่ง
เป็นเรื่องจริง
นี่ครับป้ายชื่อบอกด้วยนะ
นี่ไงเนี่ยขยับมาอีกนิดนึง
นี่นะครับพระ องคุลีมานนะครับใครเคยได้เรียน ก็จะมีในหนังสือเรียนเราอยู่นะ
พระอรหันต์องค์ที่ยี่สิบเก้าพระองคุลีมานเถระ
ผู้มีนิ้วมนุษย์
ผู้มีนิ้วเป็นพวงมาลัยก็คือตัดนิ้วมนุษย์มาทำเป็นพวงมาลัยของตัวเอง
อ๋อนี่คือเรื่องจริงครับเราได้มาเห็นกับตานะครับ ใครอยากมารับชมก็มาสัมผัสได้นะครับที่นี่นะครับ วัดอะไรนะ
วัดป่าศรีคุณาราม
อาศัยน้องสาวอาศัยผู้สาวนะครับอาศัยผู้สาว
น้องสาวนะถูกไหม
อาศัยน้องสาวนะครับ
อันนี้อันนี้เพิ่งชั้นแรกนะเนี่ยเพราะว่าชั้นบนก็จะมีไม่เยอะเท่านี้
เหรอโอ้โห
แต่ว่าก็มี
เนี่ยเหมือนไข่มากเลยนะดูดิ นี่นี่พระปัจเจกพุทธเจ้า
เออปัจเจกแปลว่าอะไรวะ
ก็ไม่รู้เนี่ยก็ไม่ไม่เคยได้ยินอ่ะ
ต้องไป search ดู อันนี้อัน
พระปัจเจก
สารี
พุทธเจ้าด้วย ของพระพุทธเจ้าเหรอ
อันนี้ก็เป็นพระอานนท์ก็เป็นลูกศิษย์ที่พระพุทธเจ้าบวชให้เลย
นี่ไง
พระอานนท์ผู้มีปัญญา
อ๋อ
อืม จะมี จะมีพระเขาเรียกว่าอะไรปัจเจก ห้าจะมีอยู่ห้าองค์
ใช่ไข่พญานาคเนี่ย
ไม่ใช่
ไม่ใช่เนาะ นี่อันนี้สวยครับ โอ้ตั้งแต่ไปเที่ยววัดมาผมก็เพิ่งเคยเจอที่นี่แหละเพื่อนๆ เป็นอะไรที่แปลกหูแปลกตาตัวเองมากเลยอะ แล้วก็ไม่เคยรู้เลยว่ามันคืออะไรเนี่ย เนี่ย ชื่อเขาก็มีบอกอยู่นะ แต่เราก็ไม่เคยได้ศึกษาเรื่องนี้เนาะเราก็เห็นเหมือนเหมือนก้อนหินอะเอาง่ายๆที่มองตาเปล่าก็คือเหมือนเหมือนก้อนหินอะ อืม
นี่แหละอ๋อปัจเจกของพระพุทธเจ้าจะมีพระพิมพาพระศิวลีพระสารีบุตร แบ่งนะแบ่งมาได้แบบอย่างละนิดละน้อย
อ๋อนี่คือชั้นแรกชั้นสองขึ้นตรงไหน
ชั้นสองขึ้นข้างหน้าก็ได้อยากไปขึ้นข้างหน้าก็ได้ขึ้นข้างในก็ได้
ไปเราไปข้างหน้ากัน โอเคนี่คือชั้นแรกนะก็ เออแปลกตาครับ ไม่เคยเที่ยววัดแล้วเจออะไรแบบนี้ อ๋อเหรออ่ะตามผมมา <laughs> ไปเดี๋ยวผมจะพาขึ้นชั้นสองเอาเขาไม่ใส่รองเท้าขึ้นใช่ไหม
ไม่ไม่
ถอดตรงนี้เนาะ
จะมีแบบกรุณาถอดรองเท้าด้วย
โอ้ คนดูดิ
นี่ไงกรุณาถอดรองเท้าด้วยนะคะทุกคน
โอ้ชั้นสองมาตามผมมาครับ
ไป
ฝั่งนั้นก็จะเป็นพุทธรูปองค์ใหญ่มากเลย ส่วนนี้เป็นชั้นสองใช่ไหม
ใช่
ชั้นสองเราจะมาดูครับว่ามีอะไรบ้างชั้นสอง ไม่มีคนดูแลเลยเหรอ
มีหมายถึงว่าคนมาเฝ้าอะเหรอ
เออไม่มีใครแบบ
เขาก็จะมีอยู่ที่วัด ก็จะมีใครมานั่งเฝ้าเรา
เราต้องไหว้ไหม
อ่าไหว้ก็ได้นั่งไหว้แป๊บนึง
ชั้นสอง ส่วนชั้นสองนี่ก็จะเป็นอ่า ก็เหมือนเดิมไหมเหมือน
ใช่ใช่ก็จะมีไม่เยอะเท่าไหร่
ใช่ก็จะเป็นแบบ
จะแบ่งขึ้นมา
พระสารีริกธาตุเนาะ นี่แต่เขาก็วางไว้ในในโดม ซุ้ม จักเรียกว่าอย่าง ชั้นสองไม่ค่อยมีอะไรนะเพื่อนๆแต่ว่ามีภาพวาดสวยงามมากเลย
แต่ว่าก็จะมีวิว
อ๋อ
วิวข้างบน วิวทุกมุมเลย
อ๋อ ดูวิวหน่อยไหมดูวิวฝั่งนี้หน่อย อ๋อเขาจะมีภาพวาดเป็นเรื่องราวนะทุกคนนี่ไง นี่ไงนี่ผมให้ดูภาพนี้เลยเอาง่ายๆภาพเดียวนี้น่าจะเข้าใจกันเนาะ เห็นไหมครับ นี่เห็นไหมสิ่งที่พวกเรา คิดกันนะก็คือพญานาคอยู่ในน้ำนะครับแล้วก็ มีพระพุทธเจ้านั่งอยู่นะครับ ผมพาออกไปดูวิวดีกว่า โอ้ดูดิทุกคนนี่มุมนี้สวย มุมนี้สวย อนุหันมา
อันนี้อันนี้แค่ฝั่งหนึ่งนะ
หันมา
ฝั่ง ฝั่งหนึ่งมันจะมีทั้งทั้งหมดสี่ด้าน
หนูยืนตรงนี้หนูยืนตรงนี้มาเราหันมามองกล้องหน่อยเดี๋ยวจะเก็บภาพถ่ายรูปให้ถ่ายรูปให้เถอะ
ทำไมทำไมต้องเอาหนูอ่ะพี่มาเที่ยวนะทำไมต้องเอาพี่อ่ะ
เออ หนึ่งสอง เฮ้ยตรงนี้สวยตรงนี้สวย ห้ามเดินออกโดยเด็ดขาดอ๋อ่ให้เรายืนดูได้แค่ตรงนี้ใช่ไหม่
ใช อันตรายใช
เฮ้ยแต่เราสามารถเดินไปตรงนู้นได้ใช่ไหม
ได้ได้ค่ะ
โอ้โหดูดิทุกคนก็จะมี รูปพระพุทธเจ้า รูป เขาเรียกเป็นรูปอะไร
อัน
พระพุทธรูปเหรอ
อันอันอันนี้น่าจะเป็นปางเทพ
อ๋อ โอ้โหข้างนอกก็ดูแบบอลังการสวยงามนะครับ ไปเราอยากผมอยากไปดูชั้นสามแล้ว
ไหวไหวอยู่ใช่ไหมคะ
ไว้อยู่ครับไว้อยู่ครับ โอ้โหชั้นสามนี่วิวยิ่งสวยเข้าไปอีก พอเราขึ้นมาปุ๊บเราก็จะเจอกับ
เหมือนเดิม
นี่เหมือนเดิมครับเอาไหว้อนุไหว้ก่อน นี่นะครับก็จะมีทั้งสามชั้นนะครับให้เราได้มากราบไหว้นะครับเที่ยวชมกราบไหว้ของที่นี่นะครับ อ๋อจริงๆดอกไม้อยู่ที่เราจะเอาไหว้ชั้นไหนก็ได้ใช่ไหม
ใช่
ดอกไม้ที่เพื่อนๆเห็นคือแล้วแต่เรานะเราจะวางไว้ชั้นไหนก็ได้นะครับตอนที่เราวางไว้ชั้น ชั้นแรกใช่ไหม
ชั้นแรกใช่ตามศรัทธาได้เลยค่ะ
สบายใจ จริงๆการมาเที่ยววัดก็ มันประมาณนี้แหละครับมาไหว้มาทำให้เราสบายใจเนาะแล้วก็ มาชมความสวยงาม ของของแต่ละวัดแล้วกันอันนี้ผมมีโอกาสได้มาอุดรนะครับก็เลยลองแวะมาเที่ยวดู มีคนแนะนำมา ผู้สาวแนะนำมา น้องสาวแนะนำมาไปดูวิวไหมเราไปดูวิว
ไปค่ะไป
อ้าวสามารถทำบุญบริจาคได้นะแล้วแต่ช่วยงานค่าไฟอ๋อที่บำรุงเจดีย์ที่นี่เขาเรียกว่าเจดีย์โอ้โห ไปยืนตรงนี้ได้ไหมคลิป
ได้ได้ โอเค
เห็นไหมครับเพื่อนเห็นไหม ก็ไปทางดีกว่าทางนี้ดีกว่าพี่ว่าน่าจะจะเห็นหมดแล้ว
ไม่หมดอ่ะมันจะเป็นด้านใครด้านมัน
อ๋อ
เห็นไหมนี่ก็จะเป็น
ถูก
วิวอีกแบบนึง
นี่นี่นี่เพื่อน
ไหน
ถ้าเราไปเห็นไหม
โอเค
แต่นี้เราจะเดินไหวหรือเปล่าไปยังนู่นเลย
ลุงจะเดินไหวหรือเปล่าเนี่ย
ลุงเดินไม่ไหว อันนี้ให้เพื่อนดูแล้วกันเนาะถ้าใครมาเที่ยวลองเดินไปกราบไหว้พระพุทธรูปองค์ใหญ่ๆนั่นได้นะส่วนนี้เราอยู่บนเจดีย์เนาะเจดีย์ก็ แค่อยู่บนเจดีย์เราก็มองเห็นหมดแล้วครับวิวสวยงามมาก เราจะสามารถยืนได้แค่ตรงนี้นะออกไปไม่ได้นะครับ
โอ้ อันนี้จะเป็นกำลังสร้างนะคะอ่ะ
อืม
ดูให้ครบสี่มุมเลยดีกว่ามา
ไป
โอเค
เย็นอ่ะ
เออใช่
ทุกคนลมเย็นดีนะ
แดดร้อนแบบแดดเปรี้ยงมากเลยแต่ว่าอากาศเย็น
คลิปนี้ถือว่าเป็นคลิปพิเศษแล้วนะ มาเที่ยวกับผู้สาว มาเดินเล่นวัดกัน ไปต่อแล้วมีอะไรต่อไหม ก็ฝากนิดหนึ่งนะเพื่อนๆก็ถ้าใครชอบแนววัด วัดสวยน่าเที่ยวนะครับก็ ลองมาเที่ยวกันดูครับที่นี่วัด
ป่าศรีคุณาราม
<laughs> ก็ตามที่น้องผมพูดไปเลยครับวัดป่าศรีสุนาวัดป่าศรีคุ
คุณาราม
คุณารามครับจังหวัดอุดรใช่ไหม
อ่า ใช่
ลองมาเที่ยวกันดูลองมาเที่ยวกันดูฝากไว้ด้วยครับวัดสวยน่าเที่ยวอีกที่นะครับผม
โอเค